วิถีชีวิตของพี่น้องชาวละลุหรือตำบลทัพราชทั้ง 6 หมู่บ้านที่อยู่ในที่ราบระหว่างภูเขาแคบๆพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมืองสระแก้วถึง 80 กิโลเมตรวันนี้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นจากจุดแข็งของพื้นที่หุบเขาและมีแหล่งน้ำ
อำเภอตาพระยาเหมือนเป็นพื้นที่แห้งแล้งแต่ข้างในโซนหกเขาหกหมู่บ้าน จะเป็นโซนแห้งแล้งเฉพาะบางส่วน ก็จะมีน้ำมีอะไรก็เลยมองเห็นความ แบบเหมือนอยากสร้างรายได้ให้กับ เกษตรกรหลังจากการทำนาแล้ว
มากประธานกลุ่มอายุน้อยที่มีสมาชิกอีก 29 ครอบครัวได้ฝากความหวังไว้ไม่หยุดนิ่งจากที่เคยขายปลาตะเพียนเป็นมองเห็นโอกาสสร้างรายได้เพิ่มนำมาแปรรูปเป็นปลาส้มแม้ก้างปลาจะเยอะแต่ก็มีเทคนิคทานได้ปลอดภัยและอร่อยการทำปลาส้มที่นี่เคล็ดลับอยู่ที่การล้างปลาให้สะอาดก่อนนำมาบั้งทีๆเป็นการตัดก้างปลาเทคนิคภูมิปัญญาของชาวบ้านก่อนทาเกลือและหมักให้ถึง
ก็คือเคยถามแล้วท่านเราบอกว่าปลานิลเขามีเยอะแล้วเราทำที่แตกต่างจากเขาเพราะคือตอนนี้เนาะเกษตรอะส่วนมากถ้าใครทำแตกต่างจากคนอื่นจุดประเด็นเขาจะมองชัดเจนกว่า
หลังจากล้างเกลือออกจากปลาจนหมดขั้นตอนต่อมาคือการหมักด้วยข้าวเหนียวอินทรีย์ที่กลุ่มปลูกเองผสมกับกระเทียมตำจนหอมกดและขยี้ให้เข้าตัวปลาแล้วแพ็คใส่ถุงหมักไว้ตามระยะเวลา 3-5 วันตามที่ลูกค้าชื่นชอบความอร่อยจากปลาส้มปลาตะเพียนละลุ
ทำนาค่ะ โอ้ยเหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยค่ะ ครูมากเขาแนะนำบอกว่าให้พี่หนูมาเข้ากลุ่มกับเขานะทำ ผักแล้วก็ทำปลาค่ะ พี่ก็เลยว่า เออมันเป็นอาชีพรายได้ที่เสริมเนาะ ดีกว่าเราที่จะอยู่เฉยๆเนาะ พอมาทำก็ดีค่ะ ก็มีอาชีพเสริมขึ้นเนาะก็มีรายได้ขึ้นค่ะ
เราทำด้วยใจเราเอาใจทำเราไม่ได้ทำไป วันๆแต่เราเอาใจทำเพื่ออยากให้สร้างรายได้กับชุมชนจริงๆค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาตะเพียนละลุ
อันนี้น้ำหมักปลา
น้ำหมักจากไส้ปลาไม่ได้สูญเปล่าใช้เป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับผักสลัดที่กลุ่มทดลองปลูกจำหน่ายเป็นผักสลัดอินทรีย์ 100% จำหน่ายที่กิโลกรัมละ 120 บาทเพียงแค่ 45 วันหรือในรอบ 10 วันก็สร้างเม็ดเงินให้เป็นกอบเป็นกำเตรียม MOU กับบริษัทคิวบ็อกส่งขายห้างสรรพสินค้า
ต้นน้ำก็คือเราผลิตดินปลูกเอง เสร็จปุ๊บเรามาทำปุ๋ยเองก็คือเอากลุ่มนี้แหละค่ะ30ท่านเลยทำช่วยกันแล้วเสร็จปุ๊บเราก็มา ลงที่แปลงผักแล้วก็น้ำหมักเราก็ใช้น้ำหมักป่าที่เราเหลือจากที่ทำปลาส้มแล้วก็เอาขี้ป่าเนี่ยทำตอนนี้ตอบโจทย์ได้เยอะก็คือทางตลาดด้านบริษัทก็จะขอทำ MOU 30,000 ถึง 40,000 บาทต่อกลุ่มต่อเดือนนะคะเข้ากลุ่ม
วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาตะเพียนละลุทำให้เห็นแล้วว่าการรวมกลุ่มแปลงใหญ่สามารถตอบโจทย์เรื่องรายได้อาชีพและการตลาดได้เป็นอย่างดีผ่านเพจ Facebook กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลาตะเพียนละลุและ Facebook กาญจนวดีดวงภักดีรัม
ขอขอบพระคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่สนับสนุนเงินทุนให้กลุ่มนำมาพัฒนากลุ่มจนทำให้สมาชิกมีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีและสามารถพึ่งตนเองได้ขอบพระคุณค่ะ